แนวคิดอันตรายนะคะที่ลดทอนอำนาจของคุณในความสัมพันธ์ค่ะแนวคิดที่ผู้หญิงคิดว่าการเข้าสู่ความสัมพันธ์คือการฝากชีวิตไว้กับผู้ชายอันนี้คือแนวคิดที่ผิดพลาดนะคะแต่ในที่นี้คุยที่ไม่ได้หมายความว่าจะให้คุณไม่สามารถใช้คำนี้กับผู้ชายของคุณได้นั่นหมายความว่าผู้ชายของคุณที่คุณเลือกเข้ามาจะต้องเป็นผู้ชายเกรดคุณภาพสูงเป็นผู้ชายที่มี high quality เป็นผู้ชายที่ได้ตามมาตรฐานของสังคมและเป็นผู้ชายที่ได้มาตรฐานตามความสัมพันธ์ด้วยอันนี้คือสิ่งที่คุยที่จะสื่อนะคะแล้วก็การที่คุณมีแนวคิดว่าเข้าไปอยู่ในความสัมพันธ์แล้วจะแบบฝากชีวิตฝากความอยู่รอดฝากการเงินไว้กับผู้ชายหรือว่าพึ่งพาการเงินกับผู้ชายนะคะอันนี้เป็นเรื่องที่ผิดมากๆเลยเพราะว่าสำหรับผู้ชายบางคนเนี่ยจะถือว่าอันนี้แหละเป็นการที่จะฮุบอำนาจของคุณหมายความว่าไงคือเวลาที่เขาได้สัมผัสหรือว่าได้กลิ่นว่าผู้หญิงเข้าหาเขาด้วยอะไรกันแน่แม้ว่าเขาจะรักคุณก็แล้วแต่แต่เขาจะมีอำนาจเหนือคุณแน่นอนด้วยความที่ว่าเขาเป็นคนที่ช่วยเหลือในความอยู่รอดของคุณช่วยเหลือทางการเงินคุณใดๆก็แล้วแต่นะคะจะทำให้ผู้ชายมีความรู้สึกพลาวมีความรู้สึกเหมือนถูกยกอำนาจถูกยกอัตราขึ้นมานะคะในผู้ชายหลายๆคนนะคะก็เอาเรื่องนี้มาทำให้ผู้หญิงรู้ตัวเล็กตัวน้อยเวลาจะทำอะไรในความสัมพันธ์คือเหมือนประมาณว่าเขาจะทำเหมือนตามอำเภอใจของเขาเลยอย่างเช่นเจ้าชู้ก็เจ้าชู้คิดจะพูดไม่ดีก็พูดไม่ดีคิดจะทำอะไรก็ได้ในความสัมพันธ์แบบนี้ค่ะที่มันลดทอนอำนาจของเรามากๆเลยกับการที่ว่าเราเอาชีวิตของเราเนี่ยไปฝากไว้กับผู้ชายของเราที่แม้กระทั่งว่าเรารู้สึกว่าผู้ชายคนนั้นรักเรามากๆก็แล้วแต่นะคะแต่ว่าแนวคิดเนี้ยเป็นแนวคิดที่ผิดพลาดมันจะลดทอนอำนาจของคุณข้อที่1เลยนะ 1.1 ก็คือว่ามันจะบล็อกความสามารถและศักยภาพของคุณการที่ว่าคุณเหมือนแบบโยนภาระไปให้ผู้ชายของคุณแล้วว่าเนี่ยชีวิตของฉันทั้งชีวิตถ้าฉันแต่งงานกับคุณคุณต้องดูแลชีวิตฉันให้ดีนะคุณต้องดูแลทุกสุขของฉันดูแลความอยู่รอดของฉันนะเนี่ยผู้หญิงหลายคนจะเป็นแบบนี้ผู้ชาย commit ตั้งแต่วันแรกในช่วงที่แบบหวานๆกันอะข้าวใหม่ปลามันอันเนี้ยโอเคผู้ชาย commit ผู้ชายวางพันธสัญญากับคุณหรือว่าให้คำมั่นสัญญากับคุณก็แล้วแต่นะคะแต่ว่าพอนานๆไปเขาจะเอาเรื่องนี้ถือว่าเป็นอำนาจเอาไว้แบบปกครองคุณทำให้คุณเป็นตัวเล็กตัวน้อยคุยที่จะบอกเลยว่าสิ่งนี้กับคำที่ว่าการฝากชีวิตไว้กับผู้ชายสักคนหนึ่งเนี่ยคุณใช้ได้นะคะแต่คุณอย่าใช้ชีวิตตามคำพูดของคุณนะคำว่าฝากชีวิตไว้กับผู้ชายหมายความว่าผู้ชายคนนั้นจะต้องแบบมีศักยภาพในการดูแลเลี้ยงดูครอบครัวซึ่งเป็นผู้ชายคุณภาพสูงแน่นอนอยู่แล้วแต่ต่อให้เราเจอผู้ชายที่คุณภาพสูงเราก็ไม่ควรที่จะเอาทั้งชีวิตของเราเนี่ยไปโยนให้ใครรับผิดชอบเพราะวันหนึ่งเนี่ยต่อให้ว่าผู้ชายของคุณดีมากๆแค่ไหนสุดท้ายนะก็ต้องแบบว่าตายหายจากกันไปอ่ะอันนี้มันเป็นสัจธรรมที่เราเลี่ยงไม่ได้อยู่แล้วค่ะเราต้องพึ่งพาตนเองให้ได้ก่อนเลยไม่งั้นนะอำนาจของเราจะน้อยมากอันนี้ยังไม่เท่าไหร่นะคะอย่างต่อไปที่คุยที่จะบอกก็คือว่าควบคุมชีวิตของคุณจูงคุณไปทางซ้ายก็ไปจูงคุณไปทางขวาคุณก็ต้องไปเพราะอะไรคุณต้องการพึ่งพิงอำนาจทางการเงินของเขาคุณจะบอกเลยใครที่ control อำนาจของคุณหมายถึงว่าถ้าใครที่ควบคุมการเงินของคุณ คนนั้นจะควบคุมชีวิตของคุณด้วยโอเคไหมผู้ชายที่รักคุณมากๆก็แล้วแต่นะคะเราจะต้อง มีความรู้สึกว่าเราสามารถยืดได้ในความสัมพันธ์เราจะหยิบจะจับจะใช้จะจ่ายอะไรก็แล้วแต่เราสามารถที่จะยืดได้นะคะแล้วก็เวลาที่เรามีปากมีเสียงเราตัวใหญ่ขึ้นมาเนี่ยผู้ชายจะเกรงใจเรามากขึ้นเกรงใจว่าเรามีตัวมีตนมากขึ้นแล้วก็ให้เกียรติเรามากขึ้นเพราะอะไรเรามีเงินเป็นของตนเองเราไม่ได้หวังพึ่งพิงทางการเงินเขาอย่างเดียวเรามีแผนการเงินของเราแล้วก็เราสามารถที่จะนำทางชีวิตของเราด้วยตัวของเราได้ด้วยถ้าไม่มีเขาการที่เวลาที่เราอยู่ในความสัมพันธ์กับผู้ชายแบบนี้บางทีผู้ชายที่แบบมีอำนาจมากๆเนี่ยเขาจะรู้สึกว่าคุณไปไหนไม่ได้หรอกถ้าไม่มีเขาหรือว่าคุณไม่มีเขาคุณอยู่ไม่ได้หรอกแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นถ้าใครไม่อยากถูกลดทอนอำนาจในความสัมพันธ์ให้คุณกลายเป็นผู้หญิงตัวเล็กตัวน้อยอย่ามีแนวคิดแบบนี้ค่ะจริงๆแล้วการที่เราจะมีความสุขในชีวิตของเราเราจะยืดได้หรือเราจะมีอำนาจได้เนี่ยมันไม่เกี่ยวกับเรื่องของการเงินอย่างเดียวนะคะคุณรู้ไหมว่ามันเกี่ยวกับเรื่องอะไรมันเกี่ยวกับที่อิสรภาพของคุณค่ะมันเกี่ยวที่ศักดิ์ศรีของคุณมันเกี่ยวที่ความภาคภูมิใจของคุณค่ะเนี่ยคือความสุขบางคนแบบไม่มีเงินเยอะนะฉันไม่ได้อยู่ในกรงทองอ่ะแต่ฉันแบบเป็นนกน้อยที่แบบบินอย่างอิสระมีอิสระในการที่จะไปไหนก็ได้เนี่ยถึงแม้ฉันจะไม่มีเงินติดตัวสักบาทฉันยังมีความสุขเลยอ่ะอันนี้คือคีย์สำคัญมากๆเลยนะคะเพราะฉะนั้นจะเอาตนเองเข้าไปหวังพึ่งพิงคิดให้ดีๆอย่าคิดว่าแค่มีเงินแล้วจะสุขสบายแค่มีเงินแล้วจะมีอำนาจไม่ใช่เลยมันไม่ใช่ว่าทุกคนจะแบบมีชีวิตที่หรูหราได้ด้วยทางการเงินอย่างเดียวนะคะคุณจะต้องสร้างชีวิตของตนเองแล้วก็ พึ่งพาตนเองให้ได้ยืนด้วยลำแข้งของตนเองให้ได้คุณจะได้แบบมีอิสรภาพที่จะโบยบินแล้วก็รู้สึกว่าตัวคุณมีอำนาจมากๆที่จะเสกสร้างอะไรก็ได้ในชีวิตของคุณเพราะฉะนั้นเราไม่เอาชีวิตแบบนี้นะคะเราจะมีเงินมีทองหรือสุขสบายแค่ไหนก็แล้วแต่แต่ถ้าเราไม่มีอิสรภาพไม่มีความภาคภูมิใจไม่มีอำนาจในการใช้ชีวิตในรูปแบบที่เราต้องการจริงๆอ่ะเสียชาติที่จะเกิดมาเป็นมนุษย์นะครูจะบอกเลย